สี่สามสองหนึ่งเดินมาเดินมาลงล่างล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 ่างลง่างลง่างมอมูดีอวันงะตั้งตั้งตั้งตเดินมาเดี๋ยเี๋ยมามีตรงเสาตรงเสาเดินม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 าเมาเดินออตั้ตั้งตั้งตั้ไว้ตั้งไว้เพงเห็นไอ้บนเป็นป้าพอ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  เออมาแตกมนแตกมนแตกมแตมาแตกเดินมาเดินมาเดินมาดูเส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 าเดินส่ส่่เรื่อนเลยกดยาด้วยเดินมาเดินมาเดินมาแตมาแตกมนแตกมนแตะมนแตกสบายเพื่อนสบายเดินเเเดินเดินเดินดนเดนเดินดนเดิสายสายสายสบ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 ายเร็วตายะเดินมาเดินมาบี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 มาข่ววนะขาวโวนะขาวโวนะขาววนะขาววนะขววนะขววนะนมานมาดนนูเสดูสาดูสาา ดูดูเสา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 เดินลงมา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 เล่นเล่นไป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 เล่นอยู่เล่นอยู่สบายเลยสบายเลยสบายเลยเล่นไปตายเหี้ยตายตายตายจี้สเปลตายตายเราต้องเล่นรับมันต้องสั่งได้หะไม่เป็นไรเราเราไปลงเจอทีมแพ้บ่ายเราไม่ต้องแข่งก็เข้าไปรออีกทีมเออเอาใหม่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 